ถ้าขับได้กูซื้อให้สาระ ถ้ามึงสตาร์ทได้อ่ะลองเอาถ้ามึงสตาร์ทได้กูซื้อให้จริงเอา เพราะกูยังไม่ซื้อให้มึงอยู่แล้วแหละแต่ถ้ามึงทำได้อ่ะกูให้มึง อ่ะกูจะดูมึงดิอ่ะ
อุ้ยโดนกระแทกแล้วหนึ่ง
อุ้ย เอา กดแรงๆ
มีแรงแค่นี้เหรอวะ
มีเยอะกว่านี้แต่เขียด
ถ้าสมมติมันสตาร์ทได้มันก็คงขับยากหน่อยนะพี่เจมส์นะ
อืม
โอ้หลายด่านเลยวะสตาร์ทยากแล้วอ่ะ แต่สตาร์ทโอ้
เอาไปคืนเขาเปล่า
ก็ดีนะ
ไอ้ไปสักทีไปนะลองสตาร์ทดิ
หอบแฮกๆบอกมีแรง
ไอ้หลังไม่มีพรสวรรค์
ด้วยเปล่าวะ
กับบุรีรัมย์ไหม เท่อะ พี่เรื่องเฟี้ยวอ่ะ เอ้าเป็นไงอ่ะ ไอ้ผมทัชสกรีนนี่ ใช่เหรอแรงนะ
ก็บิดตามมืออ่ะ
อุ้ยเชียงบิ๊กบุรีรัมย์ด้วยไอ้ใช่เคยไปเหรอ
แน่นอน
แล้วก็สังกัดเดียวกัน
ไปเอาคันนี้ไปได้ไหมเคยไปแข่งอ่ะไปเล่นอ่ะ
ได้
ได้ไหนนะ เจ้าของรถจะไม่รู้เลยอันนี้คือรถเพื่อนผมนะครับ
เอาใช่เหรอไม่ใช่รถพี่ฮาร์ด
ไปรถชนตายไปไอ้ไป
พี่ก็อธิบายสิ
อธิบายคือหมายความว่าไอ้เจมาบอกว่าได้เอารถไปได้แต่เจ้าของรถยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไป
อ๋อ โง่นั่นแหละหมายถึงพี่เจมส์
มึงโง่มึงอึนไปสักพักนึงอ่ะ
ถือมาถือกลับไม่โกง พี่อยากลองขับ
อยากเอาไปลองว่ะอยากเอาไปลอง
พี่ก็ลองขับดูสิตรงเนี้ย
ไม่เอา
มันพุ่ง
ก็มันพุ่งนี่ไงกูเลยไม่เอา
ไม่อยากลองทำไม
เราอยากลองในใจว่ามันแรงขนาดไหน
อ๋อขับในใจ
เออไม่เคยเห็นโซนิกมานานแล้วเนี่ย
ขับในใจ อยากได้มานานแล้วใช่ไหม
อยากได้เท่าไหร่วะเขาสงวนราคานะ
190,000
พ่อมึง190,000ดูกูถีบเอามึงลองออกให้กูดูดิคันเนี่ย
ไหลๆออกกันได้พูดไปว่าแบบโอ้พัดเลยมันจะนี่อะดิเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจรถแต่ไม่เข้าใจมึงเอาลองดูลองดูอ่ะสักหน่อยไป
คือ ไม่อยากเจ็บแล้วอ่ะ
มันไม่เจ็บหรอกอุ้ยไอ้ตรงโคตรเขื่อเขาขายเท่าไหร่วะ
คืออะไร
28,000
โอ้โห
ตัวนี้ตัวหายากตัวนี้ตัวเก่า
ไอ้ฮาร์ททำรถได้ใช่ไหม
ใช่ทำ
เมื่อวานดิวกับมันไม่ได้ฮาร์ทเดี๋ยวมันทำรถแรงเลยบอกว่าไอ้ฮาร์ทเอาวิกเตอร์ไปทำให้หน่อยสายพาน จะลงสายพานเอาสาระอย่าขำดิมึงอย่าขำกันดิ
พูดยังไงแค่มันขำ
เร็วออกเร็ว
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล แล้ว
ขับอย่างนี้ไม่ตายนะ
ฮะ
มึงทำอะไรวะ
ก็บอก
ไม่กูสอนมึงมากี่วันแล้วมึงปิดดิ กูสอนมึงมากี่รอบแล้วมึงไม่จำเลยใช่ไหม
ครับหัวหน้า ไม่ถนัดรุ่นนี้
มันก็คัดเหมือนกันแหละไอ้
แต่มันแรงกว่าไง
โอ้ยต้องเอาเป็นทุกรุ่นนะถูกไหมล่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามึงไปถึงหน้างานปุ๊บเขาเอารุ่นไหนมาก็ไม่เอากลัว ทำอะไรอ่ะ
จะออกแรงแรงเลย ใครจะขับก็ขับ กูลาออก
โอ้กระจอกเงินเดือน28,000มึงไม่ต้องเอา ขับวันเว้นวัน30 วันมึงขับแค่15 วันเงินเดือน28,000แม่งไม่เอา
เฮ้ยมีแต่ตัวเลขไม่ได้พูดมาเนี่ย
ออกไป
ไปไหน
กูไล่มึงออกจากสังกัด NT Motorbike ไม่รับมึงไอ้ควาย
เห็นไหมล่ะ ตอนจะออกมากินมึงอะไรมาเอาเปล่ามึงอ่ะ จอกโง่เง่า ปี
ถือว่าทำได้ดี เอางี้ป่ะแล้วเราจะพัฒนากันไปเรื่อยๆนะรุ่นนี้นะ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ค่อยนิยมแข่งกันอยู่แล้ว
ใช่
ส่วนมากจะเป็นแบบพวกแบบมอเตอร์คอร์สอ่ะ
ว้าววิบากผมถนัดผมขับไงเมื่อก่อน ของลูกพี่ผม
ขายแดกไม่ได้ เอางี้ป่ะมึงคือเบอร์หนึ่ง
แต่เรื่องคนอื่นนี่เบอร์8นะเพราะเราเก่งกว่า
เบอร์หนึ่งไอ้เบอร์หนึ่งมาตลอด
เรื่องแล้ว
ไอ้ที่มาตลอด
คุณที่ช่วยสนับสนุนผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
โห พอเขาเลือกเบอร์1งั้นขอบคุณเขาเมื่อวานยังด่าเขาอยู่เลย
กูด่าเขาตอนไหนมึงอย่าดิหลังมึงไปนอนต่อไปควายเมาเปล่ามึงเมาผักเปล่า
อะไร
ควายเมาตลาดเปล่ามึงอะ
มึง
ควายแล้วจะลาไปตายหาตายหงไหนก็ไป
หรือเปล่า เอ้ย
กูจะส่งมึงไป ซัปโปโร กูจะส่งมึงไปแข่งที่ซัปโปโร
จะได้ไปซัปโปโรแล้ว
แล้วไม่ต้องกลับมานะเดี๋ยวกูเห็นดาว
ถามดิแบบ
ผมอยากไต่อีกรอบไหม ไม่เอาเพราะฉะนั้นเงียบเพราะกูจะส่งน้องกูไปซัปโปโร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจอยู่พวกอย่างเงี้ยเป็นต้องฝึกเยอะอนาคตเองยาวไกลไปเป็นเทวดาตัวน้อยฝั่งนู้น
ก็อะไรกันอยู่
คนเรามันเกิดมามันเราไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกหรอกถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถามว่าพี่เป็นเลยไหมเอาตรงๆนะตอนที่พี่ขับครั้งแรกพี่ขับได้เลย อันนี้พี่พูดจริงไม่ได้มาขิงมาคม
ถ้าพี่ไม่เก่งจริงพี่คงไม่ได้เป็นแบบ
ไม่ได้เป็นโค้ชถึงทุกวันนี้
ใช่ใช่ใช่
เอางี้ดีกว่าไม่ได้เป็นโค้ชถึงทุกวันนี้หรอกในการเดินทางเส้นทาง สายนักเลงสายอาชีพของเราอ่ะมันจะมีแบบ คนที่จะทำให้เราไขว้เขวตลอดเราต้องแน่วแน่กับทางเรา
ไม่สนคำด่า มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดพี่เอ้ยธรรมดา
ทำได้ดีอ่ะ คนเหยียบจมเว้ย
ยังได้ดีคนอิจฉา
เจอมาเยอะน้องเอ้ย
แต่แบบ
เราจะเป็นนักแข่ง
อุ้ยเกือบล้มเอ๊ะตัวร้ายใครอ่ะ
รถเพื่อนผม
ตกลงคือไอชนะแล้วใช่ไหม
ไอ้เป็นที่หนึ่งมาตลอด จะส่งมันไปแข่งที่ซัปโปโรด้วย
ไม่ผิดหวังจริงๆว่ะ
เพราะว่าเราสอนอะไรเขาจำ
คือน่าจะขับได้ทุกรุ่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ซัปโปโรนอนอะไรรอนายอยู่ เดี๋ยวพาไป
ว่าแต่ซัปโปโรนี่มันคืออะไรเนี่ย
คือสโมสรที่ญี่ปุ่น
แข่งบอลหรือแข่งรถ
บอลแต่ว่ามีเข้าคอร์สแข่งรถมี
อ๋อมีอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวรอบนี้เอางี้ถ้าเองไปแข่งกับพวกพี่โอมสายชิวแล้วชนะรอบหน้าส่งแข่งซีดู
โอ้โห
เจ็ตสกีอะ
ครับแล้วก็เรือหางยาว
เรามีที่ซ้อมนะซีดูอ่ะ
ตรงไหน
ตรงนู้นอ่ะตรงหลังบ้านบุกไวเก่าตรงนู้นที่มันมีปิงเยอะ
ผมเคยลงไปแล้วปิงเกาะผม แกะปุ๊บติดมันนิ้วผม ผมดุนดูเลือดนะเดี๋ยวหาสปอนเซอร์ให้พวกกระทิงแดงพวกอะไรเงี้ย มาติดรถให้เต็ม
นักแข่งเขาให้มีขนจักรแร้ด้วยเหรอเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวตรงไหน ไม่เกี่ยวเปล่า
อ้าว
ฟังนะบางอย่างเราต้องไล่เบาอะไรไม่จำเป็นอะ
เออ เราต้องไล่เบา
อะไรไม่จำเป็นเราต้องไล่เบา
ไล่เบาด้วยแล้วก็เหม็นด้วย
ไปไล่รถซะเดี๋ยวเราไปแข่งพรุ่งนี้
ดูจริงจังนั่นแหละเราเนี่ย
มันตรงรุ่นอยู่แล้วของนายอะตั้งแต่เด็กฝันว่าอยากเป็นอะไรมั้ง
อยากเป็นทหารครับ แต่โตมาไม่อยาก เพราะรุ่นพี่บอกว่าได้แต่ตัดหญ้า
เป็นนักแข่งดีป่ะ
ใช่นักแข่งได้หลายอย่างเลยได้ถ่ายน้ำมันเครื่องได้เปลี่ยนยางใน
ได้ขาเหล็ก
ได้ขาเลย
ขาเหล็กแขนเหล็ก เอาไง
ตัดหญ้าน่าจะไม่ค่อยเหนื่อย
แต่อยากให้เองเป็นนี่เนี่ยมีเทรนเนอร์เราเขาพูดกับน้องเขาไปวันนั้นอะไรมึงจะแข่งไหมกูจะปั้นซุปเปอร์คัพให้มึงแข่ง
เออเราฟังอยู่จะเอาคันส้มมาทำอยู่
มึงกล้าออกไหม
53 53
ได้ข่าว
มีชีวิตไหมมีชีวิต
มีชีวิตเว้ย อะไร
ไป ออกให้พี่เขาดูอีกรอบนึง ไปอีกสักรอบนึง
ผมขอแบบจัดหนักเลยนะ
กูทำป้ายไฟให้วันแข่ง
ออกทางนู้นดีครับออกทางนู้นดีครับ
อะไรอ่ะ ไง
พอออกแล้วเห็นแล้วเห็นแววแล้วตั๋วเครื่องบินมาแล้วบูไน
ไปนู่นอีกแล้ว
ไปได้แค่นี้ แข่งกับบังเมด
บ้องเมนอยู่ไหนอยู่ดูไบไม่ใช่เหรอ
ทำไมนายไม่ให้ลูกพี่นายติดต่อสนามให้ไปออกสนามอ่ะแบบ
จริงใจพี่เขา
โอ้ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจกันหรอก
ถน นปูนบ้านเราก็มี
ไม่ต้องเกรงใจกันหรอกครับอยากปั้นเองอยากปั้นเอง
เขาเมื่อพี่
อันนี้เรามีคู่ซ้อมที่แบบว่าเป็นนักแข่งระดับประเทศเดี๋ยวจะเรียกเขามาแบบเทรนให้
ใคร
วันว่างๆ อันนั้นนะเขาเป็นตัวแข่งที่แบบว่าระดับประเทศเขารู้ทุกอย่างรู้ทุกซอกทุกมุมมันไม่รู้อะไรล่าสุดเห็นไปกินปลาหมึกช็อต โอเคตามนี้โดน
คนนี้คือคนนี้เขาตกรอบไปแล้ว
ตกรอบไม่ได้ครับไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างครับปัญญาอ่อนได้ครับ อันนี้ผมพูดจริงๆครับคือกระจอกครับออกไม่ได้ครับห่วยแตกครับ
เขาด่าเลยผมอย่างเดียวเลย
ใช่ครับด่าแต่ว่าไม่ลงมือทำครับเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝีมือเนี่ยผมคาดหวังกับเขาไปเยอะนะ
ทำไม่เห็น
Work
เห็นเดิมพันกันที่แบบว่าแบบนักแข่งระดับประเทศนะแบบชนะนะ 1,500 1,600 ต้องได้
ระดับประเทศนะ
ระดับประเทศ 1,500 1,600ต้องมี
แล้วถ้าไปแข่งกันเองได้ไหม
ไปเป็นทหารเยอะกว่า <laughs> ได้เยอะกว่า
ไปดิ
ผมไม่ไป
โอเคเป็นได้แข่งกับ 1,500 1,600อันนี้ไม่ได้ต่อรอบนะต่อเดือนนะ
โอ้โห
อย่าเองสู้เองเนาะ
กว่าจะเป็นนักแข่งได้อะต้องมีการฝึกฝนแต่ว่าฝนน่ะไม่ต้องการใบ